เห็นน้องเต่าจังน่าจะตัวโตกันแล้วเนอะเต่ามันจีบกันด้วยบอกให้ผมจะบอกให้เต่ามันจีบกันด้วยมีใครเคยเห็นมั่งเต่าที่มันเอามือมาแตะหน้าแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเต่าทำอย่างนั้นกันนะผมจะบอกให้มีใครเคยเห็นมั่งผมพูดแล้วผมตื่นเต้นคลิปเนี่ยมีใครเคยเห็นมั่งคลิปเต่าที่มันเอาเล็บมาแตะแตะแตะหน้ากันอย่างเงี้ยแล้วเต่าผมมาทำอย่างนั้นจริง ตื่นเต้น มันเอาไปตบหน้ากันทำไม ตอนแรกผมก็ตกใจ มันทำแตะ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 อย่างเงี้ย ผมก็เอ้ยมันน่ารักว่ะอะไรเงี้ย มีคลิปผมมีคลิปเดี๋ยวผมจะไปหาแล้วก็มาลง story ให้ทุกคนดู ว่ามาทำงี้ได้ได้อย่างงี้จริงๆแล้วผมจะใส่เพลงน่ารักน่ารักด้วยทุกคนรอดูเลยนะผมต้องไปหาคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะลงให้ดู ผมพูดอะไรไม่โกหกอยู่แล้วผมพูดจริง ผมถ่ายคลิปไปด้วย ถ่ายไม่ไหนผมว่านึกไม่ออก นานแล้วหลายวันละ อารมณ์เหมือนรู้ภาษาเต่าเลยรอดูคลิปนะคะลูกทุกคนรอดูคลิปนะครับใช่เขาจะอายผมจะบอกให้ว่าผมไปยืนแอบดู ผมไปยืนแอบดูแล้วเขาก็หันมามองผมสองตัวเลยหันมามองแบบปุ๊บอย่างนี้ แล้วผมก็เลยอยู่นิ่งๆแล้วเขาก็มาแตะแตะแตะกันต่ออย่างนี้ เดี๋ยวผมจะหาให้ดูผมถ่ายไปด้วยผมจะบอกให้ มีถ่ายไว้อยู่
เธอกับเขาเหมาะสมกันดีแล้ว ถูกแล้วที่เธอเลือกคนที่ดีกว่าฉัน ฉันควรจำเอาไว้ว่าคนอย่างฉันเหมาะสมยืนตรงนี้